โดยหลังจากที่สิงคโปร์เตรียมกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำชั้นนำเนื่องจากการค้าทองคำจะย้ายไปในทิศตะวันออกตามการคาดการณ์ของสภาทองคำโลก เหตุผลประการหนึ่งที่สำคัญคือการบริโภคทองคำในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่สำคัญกำลังเพิ่มตัวมากยิ่งขึ้น และตลาดเหล่านี้ส่วนใหญ่ได้กระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคเอเชีย โดยทางเสาค่ายแฟนหัวหน้าภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก และหัวหน้าธนาคารกลางระดับโลกกล่าวนอกจากนี้เองความใกล้ชิดกันของสิงคโปร์กับธนาคารกลางเหล่านี้ ซึ่งกำลังเข้าซื้อทองคำอย่างจริงจัง ยังคงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งโดยเขาได้กล่าวเสริม โดยทางแฟนได้กล่าวในงาน Asia Pacific Precious Metals Conference ที่จัดขึ้นในสิงคโปร์ ศูนย์กลางความสนใจของตลาดทองคำได้เปลี่ยนไปทางทิศตะวันออกโดยสิงคโปร์ถือเป็นจุดหนุนที่มีศักยภาพในการสร้างสมดุลใหม่นี้ จีนซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดในโลก และธนาคารกลางของจีนก็เป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุด เนื่องจากประเทศนี้พยายามเพิ่มปริมาณสำรองทองคำในบรรดาธนาคารกลาง ธนาคารประชาชนจีน เป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ญี่ปุ่นยังคงแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างต่อเนื่องในอุปสงค์ของทองคำ โดยทางญี่ปุ่นได้บันทึกความต้องการเครื่องประดับทองคำในไตรมาสแรกที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า รายงานล่าสุดโดยทาง ดับเบิลยู จี ซี ได้เผยในทำนองเดียวกันกับเกาหลีใต้ยังคงบันทึกการเพิ่มขึ้นของการซื้อทองคำในแต่ละไตรมาสสูงสุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้เองทางสิงคโปร์ยังอยู่ใกล้กับศูนย์จัดหาเหมืองแร่ทองคำประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก อย่างเช่นจีน ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และลาว โดยความจำเป็นในการหาแหล่งศูนย์สำรองทองคำอย่างเป็นทางการ ยังคงเป็นข้อกังวลที่เพิ่มขึ้นสำหรับนายธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางบรรยากาศทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ผันผวน แฟนกาว เขาเสริมว่าสิงคโปร์อาจกลายเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้อย่างแท้จริงสำหรับลอนดอนและนิวยอร์กในฐานศูนย์กลางการเก็บทองคำของธนาคารกลาง สิงคโปร์มีความพร้อมที่จะเป็นผู้นำตลาดทองคำในอนาคต แฟนกาว พร้อมเสริมว่าปัจจัยอื่นๆที่มีส่วนสำคัญทำให้สิงคโปร์มีบทบาทสำคัญในอนาคตของตลาดทองคำแท่ง ได้แก่ความมุ่งมั่นของประเทศในการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองและการยกเลิกภาษีขายทองคำสำหรับเหล่านักลงทุน โดยการยกเลิก จี เอส ที สำหรับการลงทุนทองคำในสิงคโปร์การจัดตั้งโรงกลั่นขนส่งที่ดีที่นี่ได้ช่วยสนับสนุนสิงคโปร์ให้เป็นศูนย์กลางชั้นนำสำหรับการซื้อขายทองคำ แฟนอธิบายว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลสิงคโปร์ได้ยกเว้นภาษีสินค้าและบริการ จี เอส ที หรือที่เรียกกันว่าภาษีการขายจากโลหะที่มีค่าระดับการลงทุน